สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ เสื้ออาจสิยับยุยี่แหน่จักหน่อย เพราะว่ากลับมาจากไอ้ธุระเนาะค่ะ กลับมาแล้วก็เปลี่ยนชุดทางการออก มีลูกค้าก็เลยเต้นขึ้นลูกค้าก่อนเลยอันดับแรก กระโดดลงมา ก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องฟังเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเรื่องอะไร รีวิวอีแหววหรือว่าละไมแสงทองพี่น้อง เมื่อวานเว้าบ่ทันได้คัก เพราะว่าคลิปนั้นมันหลายหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องใส่กัน อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองแล้วเฮาก็ฮู้จักกันมาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่สมัยนางเป็นไอ้นักศึกษาราชภัฏเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่านางลำใส่แคน มักใส่ผ้าไทยใส่ผ้าถุง ก็คือด้วยลักษณะนะ อันนี้มุมมองของฉันคนเดียวนะคะ ของอีฉันคนเดียว เรยาคนเดียวนะคะ คนอื่นคิดเห็นยังไงไม่รู้นะคะ อันนี้แล้วแต่นะ ข่อยเว้าในส่วนของข่อยเนาะ เห็นอ๋อมแอ๋มแวบแรกตั้งแต่สมัยที่นางลำใส่แคน ตามสายตาข่อยก็ว่า เออ เด็กน้อยคนนี้สวย สวย ดูดีน่ะ อันคำว่าสวยมันบ่แม่นว่าแค่รูปร่างหน้าตาเด้อพี่น้อง คือเหมือนว่า ดูแลมีชาติลูกเจ้าพระยานาหมื่น ลูกเจ้าขุนมูลนายน่ะนะ เออ ประมาณนั้น คือหุ่นรูปร่าง ลักษณะท่าทางการวางตัว อันนี้คือเฮามองแวบแรกที่เห็นนางเนาะ เออ ก็เห็นนางชอบร้องชอบรำ ซึ่งมันกับ ถ้าเทียบมันก็คือแบบว่า มันหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง ช่วง ณ สมัย ณ ช่วงนั้นนะ ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือมีเด็กน้อยรุ่นใหม่สามารถเข้ามาร้องมาลำได้ก็หลาย แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกสักพักหนึ่ง มันสิมีช่วงที่คนวัยรุ่น ณ ช่วงนั้น ยุค 90 หรืออะไรใดๆ ที่เลยขึ้นมาน่ะ ช่วงนั้นสิบ่ค่อยเด้ วัยรุ่นช่วงนั้น 90 เถิบขึ้นมาฮอดปี 2000 หรือหยังอะ วัยรุ่นช่วงนั้นน่ะ สิบ่ค่อยร้อง สิบ่ค่อยลำแบบนี้ปานใด เพราะว่าหยัง ช่วงนั้นต้องเข้าใจว่า RS แกรมมี่ คีตา อิหยังอีกเกาะ แบบดังมาก เพลงวัยรุ่น เพลงสตริงอะดังมาก มันจะน้อยมากที่คนสิมาแบบว่ามาร้องมาลำมาฟ้อนใส่แคนนะ ซึ่งอ๋อมแอ๋มก็สิประมาณน่าจะ 30 หรือเปล่าปีนี้ ถึง 30 อย่างเงี้ย 30 กว่าเนาะ ก็คือรุ่นนั้นน่ะมันยังไม่ค่อยมีหรอกพี่น้อง บ่ค่อยมีไผมักร้องมักลำใส่แคนปานใด แต่พอว่ามาถึง ณ ปีนี้ หรือว่าก่อนหน้าช่วงหลังๆ มานี่ 3-4 ปีขึ้นหลัง หลังโควิดมานี่ รู้สึกว่าเด็กน้อยน่ะ เด็กน้อยรุ่นใหม่น่ะเก่งหลายในการเข้ามาร้องมาฟ้อนมาลำในการเป็นแบบว่าอีสานเนาะพี่น้อง อันนี้เว้าย้อนกลับไปเด้ ถ้าเป็นช่วงรุ่นข่อยมาจนถึงช่วงไอ้อ๋อมแอ๋มละไมอิหยังสิบ่ น้อยนักน้อยหนาที่เด็กน้อยสิร้องสิฟ้อนสิลำเป็นแบบอีสาน เป็นแบบว่าพื้นบ้านนะ เพราะว่าหยัง ดนตรีวัยรุ่นมันหลาย RS แกรมมี่ คีตา อิหยังสารพัดก็ว่าไป โอ้ย มี 188 ค่ายดนตรี แต่มันตุข่อยกับพู้นแล้ว ทาทายังพู้นเนาะ สมัยตะกี้เนาะ สมัยตะกี้ สมัยตะกี้ เว้าถึงสมัยตะกี้ เออ บัดทีนี้ข่อยเห็นนางแวบแรกก็คือนางสวย นางเป็นผู้ดี แลเป็นลูกพญานาหมื่นเนาะ เออ อันก็เพิ่งมารู้ทีหลังนี่แหละว่านางเป็นลูกกำพร้า อิหยังประมาณนี้แหละ ก็โอเค แล้วนางก็ มีครอบครัวเนาะ มีครอบครัวน่ะ นางก็ร้องก็รำมา นางเป๊ะขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นสุด ยังไม่ได้พีค แต่ถามว่าคนรู้จักไหม ก็รู้จักในระดับหนึ่ง แม่นบ่พี่น้อง ก็รู้จักในระดับหนึ่ง นางก็เฮ็ดชุดไทยเฮ็ดหยัง บาดนี้พอตกมาอยู่กับสาวน้อย มาอยู่กับสาวน้อย ก็คือแบบว่าแลมีแสงจากพื้นฐาน FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋งใดๆ แล้วก็ของนางเอกมาร่วมกัน มันก็เลยแบบว่าดูดีไง แล้วพอมาเล่นหนังคายอ้ออีก โอ้ย เมื่อวานคือแบบว่า ลุคคือจึ้งมากแม่ จึ้ง 10 10 ไม่หักนะ 10 10 ไม่หัก แล้วแต่ใครจะมองเห็นว่าเป็นยังไงนะ แล้วการวางตัวของนางก็เหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็คือวางตัวดีนะ ไม่ได้แบบว่าซีเรียส ไม่ได้อะไรเกินไป คือไปตามน้ำ เล่นได้ตามน้ำ อะไรก็ได้ อะไรอย่างนี้นะ นี่คืออ๋อมแอ๋มสำหรับสายตาข่อยมองนะ คือนางบ่ได้ว่า ฉันจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะ ถึงเวลาเฮฮากับเพื่อนนางก็เฮฮานะ ซึ่งเมื่อก่อนเนาะเราก็รู้ว่านางแต่งงานกับไอ้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าคนมีหน้ามีตาในสังคมบ้านเฮานั่นล่ะ เออ นางก็วางโตอยู่ตรงนั้นของนาง เออ แต่พอเลิกกันก็ไม่ใช่เป็นข่าวเสียหาย เพราะคนเฮามัน มีอะไรที่มันไม่ลงล็อกกัน อยู่กันมาสักพักหนึ่ง มันก็เลิกกันแยกย้ายกัน คงเหลือแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยกัน ซึ่งเขาก็ดูดี ก็มีภาพวันหนึ่งนางก็ออกไปกินข้าวพร้อมหน้าครอบครัว ก็คือพ่อแม่ลูกแล้วก็แฟนใหม่ของพ่อนาง ก็คือเขาชิลๆน่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องดีนะ มันเป็นเรื่องดีเด้ การที่คนเฮาเลิกกัน มันไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะไม่มองหน้ากัน เพราะว่าอะไร หนึ่ง เฮามีลูกนำกันนะคะ ความเป็นพ่อความเป็นแม่มันทิ้ง มันลาออกไม่ได้ อันนี้คือดี แล้วมันก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าปิดบัง เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเสียหายเนาะ มันก็เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรนะ เวลาหรือว่าอีหยังจังหวะมันเป็นจั่งซี้เนาะ เออ ทุกคนก็อยากมีผัวเดียวเมียเดียวหมดแหละ อยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ในเมื่อมันไอ้นี่แล้วก็ยอมรับ ซึ่งตรงนี้อ๋อมแอ๋มไม่มีเสียหายเลยนะ ไม่ได้เสียหายเรื่องหย่าร้างใดๆนะ มีแต่ดีน่ะ ก็คือวางตัวดี มัน ถ้าคนสิมองว่า เออ นู่นนั่นนี่ ไม่ จริงๆก็ไม่มีคนมองหรอก หรืออาจจะมีมองแต่ส่วนน้อย อันนี้ไม่แคร์ตัดออก แล้วล่าสุดจ้านางเปิดตัวผู้ใหม่ เลิศ งานดี ปัง เธอจะปังไปไหนอีแหวว เธอจะปังไปไหนจ๊ะ เป็นดารานะจ๊ะ แสดงหนังเรื่องแรกคายอ้อนะจ๊ะ ก็แลเหมือนว่าจะแววมาแรงเนาะ ก็เหมือนจะแววมาแรง ทุกคนพูดถึงอีแหวว ทุกคนพูดถึงอีแหวว ความรักก็เลิศ ลูกก็น่ารัก จะปังไปไหนก่อนนะคะ รีวิวอีแหววด้วยเนี่ย รีวิวอ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง ถึงบอกว่าเป็นปีทองของอีแหววจริงๆเลยนะคะ ปีนี้นะ อันไผสิว่าจังใดก็ซ่าง ข่อยว่า เลิศ เลิศ เต็ม 10 ไม่หักนะ ผู้ใดเห็นคอมเมนต์แตกต่างจากข่อยก็คอมเมนต์มาก็บ่ได้ว่ากันเนาะเรื่องนี้มันก็เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าตามสิ่งที่เฮาเห็นเนาะ พูดตามสิ่งที่เราเห็น ตอนนี้คนมา ไอ้กระแสมาตอนนี้ก็โอเค อุ๋งอิ๋งเอาไว้แหละอันดับหนึ่ง อันนั้นไม่ต้องมา อุ๋งอิ๋งน่ะก็คือเขาแรงอยู่แล้ว กระแสพยบ พยบนี่ก็แรงก็น่ารัก ผลงานก็ดี เออ ผลงานก็ดี การบริหารธุรกิจก็ดี ใครที่เป็นดังๆ ตอนนี้ในสายตาข่อยเด้อ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันแม่ทัพดอกเหมยนี่ก็เลิศ แล้วอีกคนหนึ่งข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเห็นแหม ข่อยบ่เคยเห็น ข่อยบ่ฮู้จัก ข่อยบ่เคยฮู้จักดอก แม่พญาเป้ารัศมีเหรอ เมื่อวานลูกสาวนางเหรอ ไปงานคายอ้อ เฮ้ย ลูกนางงานดีมากเลยนะ สำหรับสายตาข่อย ลูกแม่เป้ารัศมีนี่คืองานดี สวย แลเป็นอินเตอร์ เป็นนางแบบได้เลยเด้ เป้ารัศมีข่อยก็บ่เคยรู้จักแล้ว ข่อยก็มารู้อันนี้เนาะ เพราะว่าเฮาตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่พี่น้อง พอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปฮู้จักกับบอสโนดนู่นนั่นนี่ก็มีนู่นนั่นนี่เข้ามา แต่ก็เออว่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ในวงการหมอลำมาแต่ต้น แต่ก็เห็นนู่นนั่นเห็นนี่ไหม แต่ว่าก็เห็นแต่อันแม่พญาคนแรกที่ข่อยฮู้จักผู้ใด แม่ยายติ๋ม ฮู้จักพ่อใหญ่ พ่ออุ๋งอิ๋ง แค่นั้น แล้วก็ไม่ได้รู้ใครเป็นใครใดๆ นะคะ เพลงก็ฟังไปโอเค แต่ว่าถ้าสิเป็นอัน โอเค ถ้าเป็นนักร้องรุ่นใหญ่เฮาก็ฮู้จักอยู่ เออ สิริพอก สิริพร อีหยังก็อันเดือนเพ็ญ อำนวยพร เฮาฮู้อยู่แล้ว เพราะว่าเพลงเพิ่นดังแม่นบ่ แต่ถ้าสิเป็นแม่พญาหมอลำนี่ บ่จักเด้ บ่รู้ บ่รู้อีหลี บ่รู้ ก็เลยเพิ่งมารู้ตอนนี้ล่ะจ้า กระแสหมอลำมาแรง ก็มารีวิวแค่นี้ ไปละ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานต่อละพี่น้อง อันสิไปเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวก็มีเรื่องหยังก็มาเม้าท์มอยสู่กันฟังเนาะ บ๊ายบาย